สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะช่วยให้เด็กๆ ได้ประดิษฐ์อย่างสนุกสนานด้วยนะคะ และที่สำคัญเรายังได้นำสิ่งของวัสดุเหลือใช้ที่อยู่ภายในบ้านของเด็กๆ มาประดิษฐ์เป็นของเล่นชิ้นใหม่ให้กับเด็กๆด้วยนะคะและที่สำคัญยังช่วยให้เด็กๆได้ฝึกกล้ามเนื้อมือ และตาให้ผสานสัมพันธ์กันแล้วนะคะ ยังช่วยให้เด็กๆมีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานที่ทำเพิ่มมากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ประโยชน์ของงานศิลปะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ เวลาที่เด็กๆอยู่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียนนานๆ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าช่วงเวลาในแต่ละวันนั้นเป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว เด็กๆทราบได้จากอะไรคะ ว่าเด็กๆตื่นนอนตอนไหน ทานข้าวตอนไหน และดื่มนมเวลาใด เราจะทราบได้อย่างไรนะ ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะทราบช่วงเวลาต่างๆ ได้จากนาฬิกานั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะวันนี้นะคะ คุณครูเก๋ก็ไม่มีนาฬิกาเหมือนกันค่ะ แล้วคุณครูเก๋จะทราบได้อย่างไรคะ ว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว เด็กๆพอจะเดาออกหรือยังคะ ว่ากิจกรรมในวันนี้คุณครูเก๋จะพาเด็กๆไปทำอะไรนะ นึกออกหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมของคุณครูเก๋ในวันนี้นะคะ คุณครูเก๋จะพาเด็กๆไปพับนาฬิกากระดาษนั่นเองค่ะ เราจะได้มีนาฬิกากระดาษเอาไว้ใส่ที่ข้อมือสวยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์และไปพับนาฬิกากระดาษพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ไปหรือยังคะ ไปเลยค่ะ เรามาเตรียมอุปกรณ์พับนาฬิกากระดาษกันเลยนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่ง ปากกาเคมีสีดำ อุปกรณ์ชิ้นที่สอง กระดาษสี คุณครูเก๋ใช้สองเส้นในการพับนาฬิกานะคะ ตัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนาดของกระดาษนะคะ กว้างหนึ่งนิ้ว ยาวสิบสองนิ้ว หรือ หนึ่งไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถใช้กระดาษเหลือใช้ก็ได้นะคะ แล้วมาตกแต่งเพิ่มเติมได้ทีหลังนะคะ เราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปพับนาฬิกากระดาษพร้อมๆกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ กระดาษสองเส้น มาซ้อนกันแบบนี้นะคะ ซ้อนกันด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พับ ส่วนด้านซ้ายนะคะ พับมาแบบนี้ค่ะ ขอบก็จะเท่ากันแบบนี้เลยนะคะ เราก็พับด้านบนลงมา เห็นไหมคะ ขอบจะเท่ากันเป๊ะเลย ค่อยๆพับลงมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำปลายด้านนี้ พับ สลับไปด้านซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ ด้านนี้นะคะ ปลายด้านนี้สอดเข้าไปข้างในเลยค่ะ สอดเข้าไปในรูแบบนี้นะคะ สอดเข้าไป แล้วเราก็ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงนะคะ เดี๋ยวกระดาษจะขาด ดึงค่ะแบบนี้เลย ค่อยๆดึงนะ เราก็จะได้ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะแน่นมากขึ้นนะคะ เราก็พับไปอีกทบหนึ่ง แล้วก็สลับด้าน สอดเหมือนเดิมเลยค่ะ สอดเข้าไปด้านใน เพื่อที่ ให้นาฬิกาของเรา มีความแน่นมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้เริ่มแน่นแล้วค่ะเด็กๆ เราก็พับไปอีกทบหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สอดเข้าไปด้านในนะคะ เราก็จะสอดด้านที่เหลือเข้าไปแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านในเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ นาฬิกาแบบนี้แล้วนะ เอ๊ยยังขาดอะไรไปอยู่นะ นาฬิกาจะต้องมีอะไรคะ จะต้องมีเข็มสั้นและเข็มยาวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาใส่เข็มนาฬิกากันเลยค่ะ คุณครูเก๋จะใช้ปากกาเคมีนะคะ ในการวาดเข็มนาฬิกาลงไปนะคะ เราก็จะวาดจุดตรงกลาง แล้วเราก็ใส่เลข สิบสอง อยู่ด้านบน เลขหก อยู่ด้านล่าง เลขเก้า อยู่ซ้ายมือ เลขสาม อยู่ขวามือ แล้วก็มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด เลขสิบ เลขสิบเอ็ด ต่อไปคุณครูเกดจะใส่เข็มนาฬิกาแล้วนะคะ เข็มนาฬิกาจะมีเข็มยาว และเข็มสั้น เข็มยาวชี้เลข สิบสอง เข็มสั้นชี้เลขหก เสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะทำเป็นนาฬิกาแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูเก๋ก็จะใช้ ปลายของด้านนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่ให้เป็นวงกลมนะคะ เราจะได้ใส่เข้าไปในข้อมือของเราได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆ แต่ว่ามันยังหลวมใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถปรับได้นะคะ โดยสอดเข้าไป ให้แน่นๆเลยนะคะ ให้เท่ากับขนาดข้อมือของเด็กๆพอดีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นาฬิกาแสนสวยของคุณครูเก๋ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ มาแล้วค่ะ นาฬิกาแสนสวยของคุณครูเก๋ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สวยไหมคะ มีทั้งสีส้มและสีเขียวเลยนะคะ เด็กๆสามารถเลือกกระดาษสีได้ตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ วิธีทำและขั้นตอนก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วัสดุอุปกรณ์ก็หาไม่ยากเช่นกันค่ะ เมื่อเด็กๆประดิษฐ์นาฬิกากระดาษเสร็จแล้วนะคะ คุณครูเก๋ขอให้ผู้ปกครองถ่ายรูปขณะที่เด็กๆพับนาฬิกากระดาษด้วยนะคะ และส่งกลับมาให้คุณครูเก๋ดูบ้างนะคะ คุณครูเก๋อยากรู้จังเลย ว่านาฬิกากระดาษของเด็กๆ จะสวยเหมือนของคุณครูเก๋หรือเปล่านะ สำหรับวันนี้คุณครูเก๋ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ